สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมนะครับไม้ฮวงหัวลี่แปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่แปลงใหญ่ของอำเภอนายูงนะครับจังหวัดอุดรธานีแปลงนี้อายุหนึ่งปีอ่าหนึ่งปีสี่เดือนนะครับประมาณหนึ่งปีสี่เดือนหนึ่งปีสี่เดือนเนี่ยปลูกตอนปลายฝนประมาณปลายกันยาปีหกสามนะฮะตอน หกสองใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อหกสองโอเค หกสองก็ปีสี่เดือนนะครับประมาณนี้ลองดูนะครับก็ประมาณนี้ครับปีสี่เดือนได้ขนาดนี้ประมาณสามเมตรได้ก็ถือว่าการเจริญเติบโตเนี่ยโอเคเลยนะ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆนิ้วนิดๆนะฮะอันนี้ถือว่าตามมาตรฐานแล้วก็มีการดูแลดีมากนะครับอ่าส่วนส่วนนี้นะครับเป็นของพี่นวลนะฮะพี่นวลใช่ไหมฮะ
ครับ นวลจันทร์ครับ
นวลจันทร์ใช่ไหมฮะเป็นเป็นเจ้าของสวนพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ ครับอืม ยี่ ยี่สิบห้า ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่ตรงนี้เมื่อก่อนปลูกอะไรฮะ
ครับ ปลูกยางพาราครับ
อ๋อเมื่อก่อนตรงนี้เป็นสวนยางเพราะว่าแถวเขตอำเภอนายูงนะครับอำเภอนายูงแถวใกล้ๆแถวเนี้ยนะครับเขาจะเขาจะปลูกยางพาราเป็นเป็นอาชีพหลักเลยตรงนี้เยอะมากนะครับมียางพารามีอ้อย
ครับ
มีมันสำปะหลัง
ครับ
นิดนึงโอเคยางพาราเยอะที่สุดแล้วยางพาราสวนนี้อันนี้ตัดยางพาราไปแล้วแล้วปลูกตัวนี้เลย
ครับปลูกยาง
ครับ
ครับคราวนี้ พี่นวลแกมั่นใจได้ยังไงครับใครเป็นคนแนะนำพี่นวลในการที่จะปลูกตัวนี้ครับ
ครับ ศึกษาใน อ เน็ต
ศึกษามานะครับพระอาจารย์ประหยัด
ครับ
อาจารย์ประหยัดด้วย
เนาะพระอาจารย์ประหยัดเป็นคนแนะนำนะ
ครับ
พระอาจารย์ประหยัดเป็นคนแนะนำก็คือจะมีข้อมูลให้นะข้อมูลในใน Google นะครับใน YouTube ทุกอย่างช่องทางหลายๆช่องทางซึ่งทำให้เกษตรกรทุกวันนี้มั่นใจนะครับว่าไม้ฮวงหัวลี่มันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็แพงที่สุดติดหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะแล้วตลาดมันมีจริงคน หกพัน ล้านคนรอซื้ออยู่นะครับก็มันเป็นไม้ลายสวยที่ราคาแพงแล้วก็ตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากนะครับในในบรรดาพืชเศรษฐกิจทุกอย่างนะครับที่ที่มีอยู่ในเขตนี้ตัวนี้ก็จะมีคนที่สนใจแล้วมาดูงานเยอะไหมครับ
เยอะครับ เยอะครับ
เยอะมาดูงานเขาถามไหมถามว่าคืออะไรยังไง
ครับ ครับ ถาม บางครั้งตอนปลูกอยู่ก็ขับรถมา ไอ้ เดินมาดูครับว่าทำอะไร ต้นอะไร
อันนี้คืออะไร
ครับ พอดีมา
มันเป็นพืชตัวใหม่
ว่าต้นพะยูงอ๋อ ต้นพะยูง พะยูง ก็ ก็ที่ มันหน้าเขาก็เอาเบอร์โทรอะไรไว้แล้วก็
ครับ
ครับ แล้วก็ติดต่อไอ้
ครับ แต่แต่พยุงนี่คือเขาเข้าใจไหมครับว่าเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศก็คือตัวนี้มันถูกต้องตามกฎหมายเป็นพยุงถูกกฎหมาย
น้าจัน ครับ ครับ ก็ ก็ฟัง ไอ้ จากเราอธิบายครับ
อ๋อโอเคโอเคทางที่นี่ก็ก็อธิบายนะฮะไปทั้งหมดยี่สิบอ่าเท่าไหร่นะครับ
ครับใช่ ยี่สิบห้า ไร่ครับ
ยี่สิบห้าไร่ปลูกไปกี่ต้นฮะรวมทั้งหมดในนี้
น่าจะ สามพัน กว่าครับ
สามพัน กว่าต้นก็แสดงว่าปลูกระยะอยู่ที่สามเมตรสามเมตรใช่ไหมฮะ
ครับ
ครึ่งโน้นไปโน้นก็สี่เมตร
ครับๆใช่ครับ ครับ
อ๋อ ก็มีสามเมตรบ้างสี่เมตรบ้างนะครับแต่ว่าในพื้นที่ยี่สิบ อ่า ยี่สิบห้าไร่เนี่ยปกติถ้าปลูกสี่คูณสี่เมตรก็จะได้ สองพันห้าร้อย ต้นแต่ตัวนี้ปลูกไป สามพัน กว่าต้นก็อยู่ที่ประมาณสักอ่าสามเมตรกว่านะฮะ
ครับ
แล้วอัตราการรอดเป็นยังไงบ้างครับดีไหม
เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าตายอยู่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ปลูกง่ายครับ ครับ
อ่าตาย สิบเปอร์เซ็นต์ ตายนี่เกิดจากอะไรครับ ปลูกปลายฤดูเกิน
ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคก็เมื่อกี้ผมได้ยินนะฮะคุยกันคร่าวๆมาแล้วว่าเราปลูกปลายฤดูเกินไปนะครับก็คือประมาณสักกันยายนปลูกหลังจากปลูกนี่ฝนมากี่รอบครับ
สาม
น่าจะ สองถึงสามรอบครับ
สองหรือสาม
สองถึงสามรอบแล้วหมดเลย
ครับหมด
หมดเลย
ไม่มีฝนเลย
เลยครับไม่มีฝนเลยครับ
แต่ถามว่ามันรอดไหมมันรอด
ครับ
อ่าแสดงว่าความอึดนี่ผ่าน
ครับ
ความอึดนี่ผ่านเลย
ครับ
นะฮะอ่าความอึดนี่ผ่านเลยนะครับตรงนี้จะเป็นเนินเนินสวยมากครับดูข้างหลังนะ โอ้โหยี่สิบห้าไร่นี่พื้นที่ไม่น้อยนะครับรู้ไหมว่ายี่สิบห้าไร่เนี่ย มูลค่านะฮะตัวนี้ถ้าสิบปีผ่านไปสิบปีผ่านไปเนี่ยนะ ราราคาเนี่ยถ้าอยู่ในตลาดจีนมันต้นละประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในตลาดจีนแต่ว่าถ้าในเมืองไทยเนี่ยต้นละหมื่นเราคิดราคาขั้นต่ำต้นละหมื่นนะ ต้นละหมื่นบาท จากที่มันห้าหมื่นถึงแสนไม่เอาอะเอาหมื่นเดียว หมื่นเดียวนี่รู้ไหมว่า สามพัน ต้นคือสามสิบล้านบาทนะ มันเป็นเงินเยอะแต่คราวนี้บางทีเราเรามองว่าเฮ้ยมันโอเวอร์หรือเปล่าลองไป search ลองไปหาข้อมูลจริงๆดูว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงเพราะพระอาจารย์ประหยัดท่านก็ศึกษามาหมดแล้วแล้วพี่นวลแกก็ไม่ได้ว่าเชื่ออะไรง่ายๆแกก็ต้องศึกษามาอย่างดี
ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
สรุปแล้วมันมีตลาดจริงมันแพงจริงถ้าไม่งั้นเขาไม่ปลูกกันนะฮะแล้วถามว่าปลูกได้จริงไหมในเมืองไทยสรุปแล้ว ให้ให้ให้ความมั่นใจเกษตรกรได้เลยว่าปลูกได้ใช่ไหมฮะในเขตนายูงนี่ปลูกได้แน่นอน
ครับปลูกได้ครับ
โตเร็วไหมครับ
โตเร็วครับ โตเร็วครับ
ตัวเร็วกว่ายางอีก
โตเร็ว ครับ เร็วกว่ายาง
โตเร็วกว่ายางใช่ไหมฮะเพราะว่าทุก
ครับใช่ครับ
ตัวเร็ว
ทุกคนแถวนี้นะครับเซียนปลูกยางนะฮะในเขตอำเภอนายูงนี่เซียนปลูกยางเลย
ครับ
ยางไม่โตเร็วถึงป่านนี้ดิ
ทีนี้ได้ยินพี่นวลบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำมาถ่าย
ครับ
ครับ
สารคดีด้วย
ถ่ายแล้วสารคดีอ๋อที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ มาทำ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้โอเคเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าหลายๆท่านที่เมื่อก่อนเคยส่งเสริมปลูกพยุงไทยแต่ในเมื่อพยุงไทยเนี่ยมันติดมติครมสองห้าห้าหนึ่งมันห้ามส่งออกนะครับห้ามส่งออกห้ามนำเข้าส่งออกทุกอย่างเพราะฉะนั้นในเมื่อตลาดอยู่ที่ประเทศจีนตลาดอยู่ในต่างประเทศในเมื่อเราส่งออกไม่ได้ทุกอย่างมันก็จบถ้าส่งเสริมปลูกพยุงไทยไปสุดท้ายพอเกษตรกรถามว่าจะให้ไปขายที่ไหนถ้าตอบเขาไม่ได้คือจบนะครับแต่สำหรับตัวนี้ไม่นะฮะสำหรับตัวนี้มันเป็นพยุงถูกกฎหมาย
สารคดี ครับ
ทุกต้นนะครับขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพืชนะครับหรือไซเตสนั่นเองมันส่งออกได้ทุกต้นอันนี้รู้ใช่ไหมฮะพวกนี้ส่งออกได้ราคาแพงนี่รู้เลย
ครับ รู้ครับ
รู้เลยแล้วมีคนสนใจเยอะ
ดูจากเน็ตนะครับ
ครับ
เพราะว่ามัน
ครับ
ครับ
มีเน็ตมีอะไร
ครับ ดูใน ใน
เอ่อใน
ดูดูใน
ยูทูบในยู
Google อะไร
ยูทูบ อ่ะ
ทูบครับ
เราพิมพ์เข้าไปใน YouTube
สนใจมากเลยค่ะ
ครับอือฮึ
ครับ ก็คุณป้าก็อีกมีอีกสวนหนึ่งใช่ไหมคุณป้าก็ปลูกเหมือนกัน
ต้องเริ่มเริ่มปลูกรอบๆบ้าน
ปลูกรอบๆบ้าน
ครับ
รู้ไหมว่าปลูกรอบๆบ้านทำไมผมถึงแนะนำให้เกษตรกรไทยปลูกรู้ไหมผมจะเล่าให้ฟังนี่คือเรื่องจริงนะ เริ่มจากผมไปที่ประเทศจีนเนี่ยผมไปเจอเมื่อ หกเจ็ด ปี หกเจ็ด ปีก่อนก็คือเราไปดูในประเทศจีนเราไปดูเรื่องไผ่ไม่ได้สนใจเรื่องไม้ตัวนี้แต่เขากำลังขุดไม้ชนิดหนึ่งอยู่ขุดไม้ขุดไม้ชนิดหนึ่งขายกันอยู่ ขุดไปแปดต้น อ่าสิบต้นขุดไปสิบต้นนะฮะสิบต้นมูลค่าต้นละแปดแสนบาท วันนั้นเขาได้ตังค์แปดล้านผมก็เลยถามว่ามันคือไม้อะไรทำไมมันถึงแพงขนาดนั้นต้นขนาดประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบนิ้วเขาก็บอกว่าเป็นฮวงหัวลี่ไม้ฮวงหัวลี่คือตัวนี้เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาปลูกรอบบ้านนะฮะเขาปลูกรอบบ้านแค่สิบต้นสิบต้นนี่ปลูกรอบบ้านเขายังมีตังค์ตั้งแปดล้านบาทแพงกว่าบ้านที่เขาอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่คนไทยไม่รู้นะฮะไม่ใช่ว่า ถ้าคนไทยรู้เมื่อสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วป่านนี้คนไทยก็ปลูกกันหมดแล้วก็ไม่มีใครจน เพราะว่าไม้ชนิดนี้มันแพงแล้วเราก็มาปลูกยางพาราปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นปลูกมันสำปะหลังปลูกอะไรอยู่เพราะอะไรครับเพราะเราไม่รู้ว่า
ครับ
เราควรจะปลูกตัวไหนที่มันราคาแพงเพราะสุดท้ายสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างนะครับสุดท้ายตายที่ตลาดคุณผลิตอะไรผลิตได้หมดแหละแต่ถามว่าขายได้ไหมขายได้แต่มันถูกมาก เพราะฉะนั้นคนไทยถึงต้องเป็นหนี้ธกส คนไทยถึงต้องเป็นหนี้สหกรณ์การเกษตรนู่นนี่นั่นนี่มันพลุงพลังเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านเป็นอะไรทุกอย่างเพราะอะไรครับ ผลิตผลผลิตได้หมดแต่ราคามันถูกเพราะฉะนั้นเรามาขายไม้ที่แพงๆกันดีกว่าไม้ตัวนี้นี่มันแพงแพงจริงแพงจริงก็คืออ่าแพงกว่าพยุงไทย รู้ใช่ไหมครับว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้อะไร
ครับ ไม้ ไม้พะยูงไหหลำนะครับ
ที่จริงคนไทยเข้าใจถูกนะครับไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงไทยที่มีเมื่อก่อนนะ
อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนเรารู้ว่าไม้พยุงไทยมันแพงถ้าไม่งั้นเขาไม่ลักลอบตัด เขาลักลอบตัดเพราะอะไรเพราะมันแพงมันคุ้มไงถึงโดนจับก็คุ้ม
อืม
เพราะมันได้ตังค์หลายล้านแต่รู้ไหมว่า ไม้พยุงไหหลำไม้ฮวงหัวลี่ตัวเนี้ยมันแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่า มันแพงกว่าพยุงไทยที่เรารู้ว่ามันแพงอ่ะมันแพงไปกว่าสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรต้องรอมันต้องปลูกแล้วฮะต้องปลูกแล้วที่เราไม่ปลูกกันที่เราดูกันอยู่ทุกวันเนี่ยเกษตรกรไทยเยอะนะครับหลายๆท่านผมตามไปดูทุกจังหวัดแล้วนะครับไปส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยปลูกทุกจังหวัดตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้นะครับ ภาคอีสานภาคตะวันออกตะวันตกผมไปมาหมดภาคกลางด้วยซ้ำแม้แต่กรุงเทพปริมณฑลคลองสี่คลองห้าปทุมธานีผมไปมาหมด เขาปลูกแล้วมันโตเร็วมากครับโตเร็วมากราคาก็แพงก็พาไปดูในจีนพาไปดูในเวียดนามจริงๆของจริงๆทั้งนั้นที่ถ่ายลงคลิปคลิปเป็นร้อยๆคลิปนะฮะให้ตามเข้าไปดูใน search คำว่าไม้ฮวงหัวลี่ก็ได้หรือพยุงไหหลำก็ได้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยคุณไปดูใน YouTube นะฮะอันนั้นคือข้อมูลจริงมันแพงจริงและผมให้ความมั่นใจได้เลยว่านี่เรามาดูของจริงกับเกษตรกรที่นายุงอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีที่นี่ก็ปลูกได้เหมือนกันสวยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ไหนผมขอดูต้นนี้ นี่คือใบของเขานะฮะใบของเขา การเจริญเติบโตดีมากทั้งๆที่คุณดูนะฮะแล้งขนาดไหน คุณดูนะฮะนี่มันโอ้โห แล้งมากๆนะครับดิน ดินทั้งแข็งนะฮะทั้งแข็งทั้ง
ความชื้นไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรเลยนะฮะอย่างนี้ มันก็ยังใบเขียวเห็นไหมฮะยังใบเขียวยังเจริญเติบโตได้ดีเหมือนเดิม แต่วันนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ย ตัวนี้มันเป็นฤดูแล้งนะครับมันจะทิ้งใบปีหนึ่งทิ้งใบครั้งหนึ่งนะฮะเหมือนสไตล์เหมือนยางพารา
ครับ
นะครับสไตล์เดียวกันเลยยางพาราก็ผลัดใบปีหนึ่งจะผลัดใบครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผลัดใบครั้งหนึ่งอันนี้คือมันกำลังเพิ่งทิ้งใบนะฮะแล้วเรียบร้อยมันเพิ่งจะแตกใบใหม่ขึ้นมา แตกใบใหม่ขึ้นมาอย่างนี้ก็วิธีการแต่งง่ายง่ายนิดเดียวครับ อันนี้คือวิธีการแต่งกิ่งนะครับพยายามข้างล่างเนี่ยพยายามอย่าให้มีกิ่งนะครับก็จะเป็นเป็นลำต้นไปเลย ให้อาหารไปเลี้ยงข้างบนนะฮะไม่ใช่ว่าเขาหาอาหารมาเรียบร้อยปุ๊บมาเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งพวกนี้อยู่มันจะโตช้าถ้ามีข้างบนปุ๊บมันก็จะโตเร็วกว่าเพราะตรงนี้มันคือเนื้อไม้ที่เราจะต้องการนะฮะเราต้องการขายเนื้อไม้ข้างในมัน มันแพงจริงนะครับแล้วมันปลูกได้จริงในเมืองไทยที่นายุงเมื่อวานเราไปดูที่น้ำโสมมาแล้วนะครับหลายๆสวนปลูกได้จริงแล้วมันโตได้จริงในในจังหวัดอุดรธานีภาคอีสานภาคอีสานโตได้เร็วขนาดนี้ อันนี้หนึ่งปีสี่เดือนได้ขนาดนี้ ย้ำครับว่าโตเร็วกว่ายางพาราไหมฮะ
ครับครับโตเร็วกว่าครับ
confirm เลย เพราะท่านเคยปลูกยางพารามาท่านจะรู้นะฮะว่า ยางพาราปีสี่เดือนไม่มีทางได้แบบนี้ไม่มีทางแต่
เต็มที่ก็ เต็มที่ก็ประมาณนี้
ครับเต็มที่ประมาณนี้หนึ่งปีสี่เดือน
ครับ ครับ
นิ้วมือขนาด
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าไปดู
นิ้วมือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่
ของป้า
ปีหนึ่งอะ
ที่สังคม
ที่อำเภอสังคมคุณป้าก็ปลูกใช่ไหมฮะ
ค่ะเพิ่งเริ่มปลูก
เพิ่งเริ่มปลูก
รอบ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 ๆแปลง สวนโกโก้
ครับผมอย่างน้อยๆมันเป็นความหวังให้เกษตรกรนะครับอันนี้ทำให้เกษตรกรมีความสุขผมก็มีความสุขนะครับเพราะว่าเราส่งเสริมปลูกพืชที่มันมีราคาแพงซึ่งหน่วยงานของภาครัฐก็ไม่เคยจะส่งเสริมปลูกพืชที่มีมีราคาสูงนะฮะคือส่งเสริมปลูกพืชหลายๆอย่างมาเนี่ยราคาล้วนแต่ตกต่ำทั้งนั้นเลยมัน ส่งเสริมปลูกอะไรมาปุ๊บมันก็พอปลูกปุ๊บมันก็ราคาตกทันทีไม่รู้เป็นไรแต่เราต้องมาหาเองว่าไม้อะไรที่มันแพงที่สุดเราก็ไปหาข้อมูลมาไม้นี้มันแพงที่สุดในประเทศจีนในชาร์ตตารางราคาเป็นพันๆชนิด
ครับ
ตัวที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งเลยคือไม้ฮวงหัวลี่เพราะฉะนั้นเราปลูกไม้ที่แพงเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย แล้วมันปลูกได้มันเจริญเติบโตดีขนาดนี้เราก็มีความสุข เพราะอย่างน้อยๆมันก็เป็นสมบัติไว้ให้ลูกหลานเป็นเงินตอนเกษียณสมมติว่าพี่พี่อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามสิบสี่ ครับ
สามสิบสี่ถ้าอายุสี่สิบสี่นะครับอีกสิบปีผ่านไปสี่สิบสี่บางทีพี่อาจจะเกษียณแล้วเพราะเงินสิบล้านพี่ก็น่าจะโอเค ถ้าปลูกอ่าสิบล้านนี่ประมาณสักพันกว่าต้นนะพันกว่าต้นแค่นั้นเองเพราะราคามันมันอยู่ที่ราคาผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างอยู่ที่ราคาสมมุติว่าคุณปลูกยางพารา สิบไร่เนี่ย สิบปีผ่านไปเก็บเงินได้สิบล้านไหม
ไม่ครับ ไม่ถึง
ไม่มีทาง
ล้านหนึ่งก็ไม่ได้
ไม่มีทางล้านหนึ่งยังไม่ได้อันนี้
<chuckles>
confirm จากคนปลูกจริงคนปลูกยางพารามาจริงเพราะอะไรครับคุณต้องมากรีดทุกวันถามว่ามันมีค่าใช้จ่ายไหม
มีค่ะ
กรีดกรีดทุกวันมีค่าใช้จ่ายอ่าคุณต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ทุกวันแรงงานก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการมากรีดยางทุกวันแต่พวกนี้ไม่ต้องกรีดปลูกติดแล้วโตขนาดนี้ถ้าคุมกันเรียบร้อยเหมือนยางสวนยางนะจบ จบข่าวไม่มีอะไรรอสิบปีแค่นั้นเองพอถึงสิบปีคุณก็ขุดขาย สมมุติต้นหนึ่งราคา เอาแบบที่จีนน่ะห้าหมื่นแสนหนึ่งเราไม่เอาเราเอาหมื่นเดียวตีต่ำเลย ตีต่ำแต่มันอาจจะสูงกว่านั้นแน่นอนเพราะว่าถึงเวลาจริงมาปุ๊บราคาไม่มันไม่มีใครรู้ว่าราคาในอนาคตของจริงๆมันเท่าไหร่ อืมเพราะว่าตัวนี้ก็ต้องพูดตามความจริงนะว่าถึงเวลาขายณเวลานั้นๆน่ะเราเอาราคาจริงในท้องตลาดว่ากันเลย ถ้าสมมติต้นละหมื่น พันต้นก็เป็นเงินล้านนะฮะ อ่าเป็นเงิน
แต่
สิบล้าน
สิบล้านนะครับสิบล้าน
เกษตรกรนี่จะอยากอยากจะทราบว่าถ้ามันโตมาจริงๆจะมีคนซื้อไหมและใครจะซื้อ
มีครับ มีครับร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ครับคือบริษัทหงมู่ซื้อซื้อแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้มาซื้อเองนะ เราไปคุยกับบริษัทในประเทศจีนสี่บริษัทนะครับเราทำทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วก็เราไปคุยกับนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่แห่งเกาะไหหลำนะฮะคือตัวนี้เป็นตัวที่ซื้อเยอะที่สุดนายกสมาคมไม้ฮวงหัวลี่คือผู้ค้าขายไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคนที่ใหญ่ที่สุดคือนายกคราวนี้นายกไปถามเขาว่าซื้อไหมตกลงท่านซื้อไหมไม้ฮวงหัวลี่เราจะปลูกที่ประเทศไทย ท่านบอกบอกคำเดียวเลยครับง่ายๆคำเดียวเลยบอกว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้ เขาต้องการถ้ามันไม่มีความต้องการมันจะเป็นที่หนึ่งได้ยังไงมันจะแพงที่สุดได้ยังไงในเมื่อมันแพงที่สุดเพราะอะไรเพราะเขาต้องการแต่มันไม่มีของนะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับก่อนที่ท่านจะคิดเรื่องอื่นท่านปลูกก่อน ถ้ารู้ว่ามันแพงที่สุดแล้วอ่ะ ยังไงมันแพงที่สุดมันเป็นที่หนึ่งสมมติมันตกมาเป็นที่หกที่เจ็ดราคานะฮะมันมีไม้เป็นพันๆชนิดอ่ะ แล้วคุณเอาไม้ที่มันแพงที่สุดมาปลูก ต่างคนต่างปลูกเยอะๆราคาตกมาเป็นอันดับที่เจ็ด มันก็ยังแพงอยู่ดี มันเป็นอันดับที่เจ็ดมันยังแพงอยู่ดีเพราะฉะนั้นให้เรามีความมั่นใจก่อนถ้าสมมติคุณยังไม่ปลูกคุณยังไม่มีของแต่คุณมาถามว่า ใครจะซื้อ มันจะมีคนซื้อแล้วมันจะนู่นนี่นั่น มันคุณต้องคุณต้องศึกษาเรื่องตลาดจริงๆก่อนในเมื่อมันแพงที่สุดยังไงมันก็มีคนซื้อไม่คนหนึ่งก็คนหนึ่งมาซื้อคุณแน่นอนคุณต้องมั่นใจก่อนแล้วคุณถามผมถามคุณกลับว่าไม้ยูคา ตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ตก ตันหนึ่งคือพันกิโลนะ ตกกิโลกรัมละบาทสิบตังค์ทำไมปลูกทำไมกล้าปลูก กิโลละบาทสิบตังค์อันนี้ ต้นหนึ่งต้นเป็นหมื่นทำไมคุณไม่กล้าปลูก ยูคานะผมท้าพิสูจน์เลยคุณปลูกมาสิบปีผ่านไปต้นหนึ่งอย่างมากก็ร้อยห้าสิบสองร้อยบาทต่อต้น แค่นั้น คุณยังกล้าปลูกเลย แต่ตัวนี้ราคาเป็นหมื่นบาททำไมคุณไม่กล้าปลูก เพราะไม้ยูคามันไม่ได้อยู่ในชาร์ตตารางราคาเลยคือมันถูกมาก ใช้พื้นที่เท่ากัน เหนื่อยเท่ากัน ใช้เวลาเท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเราก็ควรจะทำ ควรจะปลูกไม้ชนิดนี้ พืชผลทางการเกษตรทุกอย่างไม่มีอะไรไม่เสี่ยงครับเราทำมาทุกอย่างและเสี่ยงสวนนี้เคยปลูกมันเคยปลูกยางพารามาแล้ว เพราะอะไรอ่ะ ทำไมถึงไม่อยากจะปลูกต่อเพราะเพราะปลูกไปแล้วก็รู้ๆกันอยู่ราคามันตกลงไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะมันเหนื่อยมันไม่คุ้มกับค่าแรง
ครับ
ห้าห้ากิโลห้ากิโลร้อยตอนนี้
ที่เราต้องทำ ห้ากิโลร้อย
ครับยางพารา
โอ้โหแล้ว
ยางละสิบกว่าบาทกิโลละสิบกว่าบาท
มัน มันไม่ค่อยจะมีกำลังใจในการปลูกแต่ถ้าตัวนี้อ่ะถ้าบอกว่า ในเมืองจีน ต้นละห้าหมื่นถึงต้นละแสนอย่างน้อยๆเราปลูกก็ไม่ไม่ต้องการขนาดนั้นหรอกครับได้ต้นละหมื่นแล้วก็โอเคแล้ว ก็เป็นเงินหลายสิบล้านเนี่ยเราก็เกษตรกรก็พออยู่ได้นะฮะก็แบ่งๆกันไปในธุรกิจนี้มันก็จะมีหลาย sector ที่มาช่วยกันนะครับกับบริษัทเนี่ยทำไมผมถึงต้องมาผมมาให้ความมั่นใจแล้วก็ผมมาดูก่อนที่เราจะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อแปลงปลูกเพื่อการส่งออกนะครับแปลงปลูกเขาเรียกว่าแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชีสองเนี่ยคือไม้อนุรักษ์บัญชีสองไซเตสนะ ไซเตสคืออนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ บัญชีสองนะครับตัวนี้ติดบัญชีสองปลูกได้ตัดได้ขายได้แต่ต้องขึ้นทะเบียนก่อน นะครับอันนี้ แน่นอนว่าเรื่องกฎหมาย แน่นอน ส่งได้แน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะอยากให้พาดูนิดนึงว่ายี่สิบห้าไร่นี่มันกว้างขนาดไหน ลองลองมาดูกันครับอ่ะ อันนี้ก็ลิดแต่งนิดนึงนะครับ แต่งแต่งมันมันลิดง่ายตอนนี้คือ เราใช้เวลาเราใช้เวลาตอนนี้จะจะจะดีที่สุดคือแทนที่มันจะต้องมาเสียสารอาหารที่จะต้องมาเลี้ยงไอ้ตัวนี้กว่าจะโตขึ้นมาแล้วไปแต่งที่หลังอะ
เกษตรกรจะปลูกกี่ต้น อ่า คุณโต้งก็ตามดู
เราเด็ดตรงนี้ออกเรียบร้อยปุ๊บก็เดี๋ยวมันแตกข้างบนเอง
โต้ง
ครับผม
อ่า เกษตรกรจะปลูกกี่ต้นก็ตามดูใช่ไหม
ดูแน่นอนครับดูแน่นอน คือตัวนี้มูลค่าเพิ่มมันสูงนะมูลค่าเพิ่มมันสูง ผมอยากให้คนไทยมีทางเลือกนะฮะเราไม่ได้ว่าตัวนี้มันเป็นพืชมหัศจรรย์ถึงแบบ แบบเทวดาเลยมันก็ไม่ใช่ แต่พูดถึงว่ามันเป็นความหวังเกษตรกรเป็นทางเลือกหนึ่งเราก็ปลูกตัวนี้ บางคนที่ปลูกยางอยู่แล้วปลูกพืชชนิดอื่นอยู่แล้วก็ปลูกไปนะครับอาจจะปลูกตัวนี้เสริมเข้ามานิดนึงให้มันให้มันมีทางเลือกหลากหลาย มีช่องทางทำทำเงินแบบหลากหลายหน่อย อันนี้เคยมีปัญหาอะไรไหมครับเวลาปลูกปัญหา ที่สำคัญของมัน
มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับนี่ เวลาถุงแตกถุงอะไรมันก็ มันก็ติด มันก็อะไร มันถุงมันก็ไม่ค่อยแตกนะ
ไม่ตายใช่ไหมฮะ
ครับ ไม่เหมือนยาง
แล้ว
อือ
ได้ยินว่ามันมีมันมีพวกหนอนหนอนเจาะอะไรพวกนี้
หนอนเจาะอืม
มีปัญหาเยอะไหม
มีแต่ก็ ก็ไม่เยอะครับ
แต่ทำให้มันตายไหม
ไม่ ไม่ ไม่ถึงตายครับ
ไม่ถึงตายแต่ถามว่าถ้าสมมติมันกัดยอดกัดกิ่งกิ่งหักมันก็แต่งใหม่ขึ้นมาเดิม
ครับ
แบบว่าคือมันมาแทนของเดิมได้
ครับ ครับ
โอเคครับก็ เหมือนกันนะครับกับทุกๆพื้นที่ที่เราไปนะฮะว่า มันไม่ได้กระทบกระเทือนจนถึงขั้นทำให้มันตายนะฮะต้นไม้นี่มันทนมาก ทนมากโอ้โห สวยครับดูแบบนี้สวยมากนะครับยี่สิบห้าไร่นี่คือไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะถ้ามันโตขึ้นมาปุ๊บทำเงินได้เยอะนะฮะยี่สิบห้าไร่เนี่ย สามพันต้นนี่ ยี่สิบถึงสามสิบล้านนี่แน่นอน อันนี้ต้นโตๆนี่คือ
ยางยางพาราครับ
ยางพารา อุ้ยโตขนาดนี้ฮะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือตอยางพาราเดิมนะครับอันนี้ดูให้เห็นชัดๆว่าเขาตัดยางพาราจริงๆนะครับส่วนนี้นี่ก็ใช่นะ
เขาตัดขาย
ตัดไม้ยางขาย แล้วก็ปลูกตัวนี้นะครับปลูกตัวนี้
ครับ ยาง ยาง สามสิบ ปีครับเนี่ย
โอ้ยางสามสิบปีก็คือปลูกเป็นเจ้าแรกๆในในนี้ละ
ครับ ครับย ครับ ยาง
เจ้าแรกๆนะฮะ
ครับ เกือบ สามสิบ ปี
สามสิบปีมันก็เลยกรีดไม่ได้ก็เลยขาย
สมัยนั้นสมัยนั้นน่าจะ น่าจะปลูกเป็นเจ้าแรกๆนี่คือได้ตอนที่ราคาดีๆก็ส่วนนี้ก็ทำเงินได้เยอะดีครับ
ครับ ได้ หกแสน ครับ
หกแสน
ครับ
หกแสนทั้งหมดมาลงทุนใส่นี่หมดเลย
ครับ
ครับ
อันนี้คือขายไม้เฉพาะขายไม้ก็หกแสนบาทนะ
ครับ
ไม้ยางเนี่ยได้หกแสน
ครับหกแสนบาทแต่ก็ลงทุนมาทำตัวนี้เลย
ครับ
ก็คือแสดงว่า
ก็ตัดสินใจทำตัวนี้เลยครับ
ครับศึกษามาดีแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เหมือนที่เห็นนะครับด้านข้างไปก็ตัวนั้นก็สวนยาง ข้างหลังก็ยังเป็นสวนยางอยู่แต่ถ้าสวนนี้มันโตขึ้นมานะครับโตขึ้นมาแล้วทุกคนศึกษา ทุกคนมาดูเป็นตัวอย่างดูงานแล้วก็น่าจะ หันมาปลูกตัวนี้เยอะนะฮะต่อไป ก็ ครับ อันนี้ดูกันยาวๆครับ สวยครับสวยโอ้โห ถ้าได้แบบนี้เนี่ยคือสำหรับผมผมมองว่า ถ้าผมมียี่สิบห้าไร่นะครับผมมียี่สิบห้าไร่แล้วผมปลูกเต็มสวนขนาดนี้ สำหรับผมผมมองว่าผมเกษียณได้ละเกษียณไม่ต้องทำงานหนักก็ได้ครับเพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องขายทั้งหมดนะต้นไหนโตก็ตัดขายแบ่งขายไปเรื่อยๆจนกว่าแล้วเราก็ปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ทดแทนลงไปในนี้มันหมุนเวียนได้ โอ้ตรงนู้นยังมีอีกเยอะ อันนี้ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยรดน้ำบ้างป่ะฮะ
ก็มีรดช่วงแล้ง ๆ ครับ ลแล้งจัด
แรง
ๆ เลยครับ บางช่วง ไอ้ช่วง ต้น ไอ้ ปลูกใหม่ ๆ ครับ ปลูกใหม่ ๆช่วงปลูกใหม่
ๆครับ
ๆ ครับ
ช่วงปลูกใหม่ๆจากจากนี้คือถ้าติดแล้วจบ
แต่นี่น่าจะไม่ได้ ไม่ได้รด ไม่ได้ขึ้นแล้วครับ มัน ครับ จบแล้วครับนี่ช่วงมันจะ
ติดแล้วจบแล้วเนาะ
มันจะติดไม่ติดนะครับ ช่วง
ครับอันนี้อันนี้คือผัดใบแล้วนะฮะใบใหม่มันออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ต่อไปถ้าสมมติฤดูฝนปีหน้าที่จะถึงเนี่ยผมมองว่าสวนเนี่ยมันจะเริ่มครึ้มแล้วนะฮะเริ่มครึ้มละใบมันจะครึ้มเรียบร้อยปกคลุมทุกอย่าง เนาะววิธีการใส่ปุ๋ยใส่ยังไงบ้างครับ
ก็ ก็เอาไอ้ เอา เอาจอบครับ
จอบพรวนรอบ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยปุ๋ยใช้ปุ๋ยสูตรไหนครับ
ไอ้ น่าจะเป็นปุ๋ยพวก ไอ้ปุ๋ย
สูตรที่ห้าป่ะ
ครับ สูตร สิบห้า สูตรอะไรครับ
อ๋อ ก็เหมือนกันนะครับทุกที่นะฮะจะใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้า
ทั่วไปครับ
สิบห้า สิบห้าเพื่อบำรุงต้นด้วยนะฮะไม่ใช่บำรุงใบอย่างเดียวใบลำต้นรากนะครับบำรุงทั้งหมดเลยสิบห้า
ครับ
สิบห้า สิบห้า ก็สวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ ถึงฤดูฝนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะฮะฤดูฝนเราจะกลับมาสวนนี้อีกทีหนึ่งแล้วเราจะมาดูแล้วก็จะต้องชวนเจ้าของสวนตัวจริงนะครับเจ้าของสวนตัวจริงมาให้ความรู้กับเกษตรกร ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับให้เกษตรกรผู้สนใจหลายๆท่านที่มองดูอยู่เห็นแต่ยังไม่กล้าปลูกนะครับให้หันมาดูว่าไอ้ตัวเนี้ย มันปลูกได้จริงในเมืองไทยในเมื่อมันแพงจริงปลูกได้จริงก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องจะต้องรอนะฮะก็สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับทั้งสามท่านที่กรุณาให้ความรู้นะครับแล้วก็เป็นแนวทางให้เกษตรกรทั่วไปที่จะมาปลูกเห็นแล้วชื่นใจนะครับชื่นใจมันจะเป็นทางเลือกใหม่ให้เกษตรกรไทยสำหรับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ